ลองจินตนาการตามนะครับว่ามีการเผชิญหน้าระหว่างศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ กับพราหมณ์ที่กำลังทำพิธีศักดิ์สิทธิ์อยู่
อืม
แต่แทนที่จะเป็นการสนทนาธรรม กลับกลายเป็นการตะโกนด่าด้วยคำที่แรงที่สุดในยุคนั้นเลยว่า หยุดอยู่ตรงนั้นนะ ไอ้คนถ่อย
โห เปิดเรื่องมาก็ดุเดือดเลยนะคะ
ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังการเผชิญหน้าครั้งนั้นกัน ผ่านพระสูตรที่ชื่อว่าวสลสูตร ซึ่งเหมือนเป็นธรรมนูญที่ท้าทายระบบวรรณะของอินเดียโบราณอย่างถึงรากเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราจะมาสำรวจกันว่า คนถ่อยในมุมมองของพุทธศาสนาเนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมคำสอนที่อายุกว่า 2,500 ปีนี้ ถึงยังทรงพลัง แล้วก็ถูกเอามาใช้ในขบวนการสิทธิมนุษยชนในปัจจุบันได้
เอาล่ะครับ มาเริ่มแกะรอยเรื่องราวสุดเข้มข้นนี้กันเลย
ค่ะ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถีนะครับ ในยุคที่สังคมอินเดียเนี่ยถูกจัดระเบียบด้วยระบบวรรณะแบบเข้มงวดมากๆ พระพุทธเจ้าเสด็จไปบิณฑบาตตามปกติเลย จนไปถึงหน้าบ้านของพราหมณ์ท่านหนึ่งชื่ออัคคิกภารทวาชะ
ซึ่งกำลังทำพิธีบูชาไฟอยู่พอดี
ใช่ครับกำลังทำพิธีสำคัญของเขาอยู่เลย
ต้องขยายความบริบทตรงนี้ก่อนนะคะว่า มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหน คือในยุคนั้นเนี่ยระบบจตุรวรรณะที่แบ่งคนออกเป็น4ชั้น พราหมณ์ กษัตริย์ แพศย์ ศูทร
ครับ
แล้วก็ยังมีกลุ่มนอกวรรณะที่ถูกผลักออกไปอีกเรียกว่าจันทาน ทั้งหมดนี้คือโครงสร้างหลักของสังคมเลยนะคะ แล้วแนวคิดเรื่องความบริสุทธิ์หรือมลทินเนี่ยเป็นเรื่องคอขาดบาดตายมาก
หมายความว่า แค่การสัมผัสหรือการเข้าใกล้บางสิ่งบางอย่าง ก็อาจทำให้ตัวเองแปดเปื้อนได้เลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ และสำหรับพราหมณ์ที่กำลังทำพิธีบูชาไฟ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ต้องการความบริสุทธิ์สูงสุด การเห็นสมณโกนหัวเดินเข้ามาใกล้ๆนี่คือ เรียกว่าหายนะเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ เพราะในมุมของพราหมณ์ตั้งเดิมตอนนั้น เขามองว่าสมณะเป็นสัญลักษณ์ของความอัปมงคล การปรากฏตัวของพระพุทธองค์ ก็เลยไม่ต่างอะไรกับการเดินเข้ามาทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีทั้งหมด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ว่าทำไมเขาถึงโกรธขนาดนั้น มันไม่ใช่แค่การขัดจังหวะ แต่เป็นการลบหลู่ความเชื่อของเขาอย่างรุนแรง พราหมณ์ก็เลยตะโกนออกมาด้วยถ้อยคำที่ดูหมิ่นที่สุดว่า ตุตัดเทวมุนดโก ตัดเทวสมณโก ตัดเทววสละโก
อืม
ซึ่งก็แปลว่า หยุดอยู่ตรงนั้นนะ คนหัวโล้น หยุดอยู่ตรงนั้นนะสมณะเลว หยุดอยู่ตรงนั้นนะคนถ่อย คือคำว่าวัสละหรือคนถ่อยในที่นี้ มันแรงกว่าคำด่าทั่วไปใช่ไหมครับ
แรงกว่ามากค่ะ มันไม่ใช่แค่คำด่าที่หมายถึงพฤติกรรมไม่ดี แต่เป็นการตีตราเลยว่าเป็นคนชั้นต่ำโดยกำเนิด เป็นตัวเสนียดจันไร เป็นมลทินที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด
โห
เพราะฉะนั้นนี่จึงไม่ใช่แค่การด่าทอส่วนตัวนะคะ แต่มันคือการปะทะกันทางอุดมการณ์ครั้งสำคัญ ระหว่างพราหมณ์ที่ยึดมั่นในชาติกำเนิด กับสมณะที่เป็นกลุ่มนักบวชกระแสใหม่ ซึ่งปฏิเสธเรื่องพวกนี้ และพระพุทธเจ้าก็คือผู้นำสูงสุดของฝ่ายสมณะค่ะ
ปกติถ้าเป็นคนทั่วไปโดนด่าแรงขนาดนี้ คงมีสวนกลับไปบ้าง หรืออย่างน้อยก็อาจจะอ้างสถานะเดิมว่า นี่เราเป็นถึงวรรณกษัตริย์นะ แต่อันนี้พระพุทธเจ้ากลับทำในสิ่งที่เหนือความคาดหมายอย่างสิ้นเชิงเลย
ใช่ค่ะ แทนที่จะทรงโกรธหรือตอบโต้ด้วยอารมณ์ พระองค์กลับทรงนิ่งสงบ แล้วตรัสถามกลับด้วยคำถามเดียวที่เปลี่ยนทิศทางของเหตุการณ์ทั้งหมดไปเลย
ท่านถามว่าอะไรครับ
พระองค์ถามว่า ดูก่อนพราหมณ์ ท่านรู้จักคนถ่อย หรือทำเป็นเครื่องกระทำให้เป็นคนถ่อย
โห เป็นการพลิกสถานการณ์ที่น่าทึ่งมากนัก จากคนที่ถูกกล่าวหากลายเป็นผู้ตั้งคำถามเสียเอง
เป็นวิธีที่เฉียบแหลมมากค่ะ นักวิชาการบางท่านเปรียบเทียบกับวิธีของโสเครติสเลย คือการย้อนถามเพื่อทำลายความมั่นใจของผู้กล่าวหาทำให้เขาต้องกลับมาพิจารณาคำพูดของตัวเอง
ครับ
พราหมณ์ซึ่งภูมิใจในความรู้ของตัวเองมาตลอดชีวิต กลับตอบไม่ได้ว่าคำว่าคนถ่อยที่ตัวเองเพิ่งใช้ด่าไปเมื่อกี้ จริง ๆ แล้วมันมีความหมายว่าอะไรกันแน่
แค่คำถามเดียวก็เปลี่ยนศัตรูที่กำลังโกรธจัดให้กลายเป็นนักเรียนที่จนมุมทางปัญญาได้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และนี่ก็คือการเปิดทางให้พระพุทธองค์ได้ทรงนิยามใหม่ความหมายของคำว่าคนถ่อย
พอพราหมณ์ตอบไม่ได้แบบนี้ พระพุทธองค์ก็ทรงพลิกเกมกลับมาเป็นผู้สอนเลย แล้วคำจำกัดความของคนถ่อยในมุมของพระองค์เป็นยังไงครับ มันต่างจากที่พราหมณ์เข้าใจแบบหูหน้ามือเป็นหลังมือเลยหรือเปล่า
เรียกว่าการรื้อสร้างความหมายใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ พระพุทธองค์ทรงแจกแจงลักษณะของคนถ่อยไว้ประมาณ 20 กว่าประการ ซึ่งไม่มีข้อไหนเลยที่เกี่ยวกับชาติกำเนิด
ไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่มีเลยค่ะ เป็นเรื่องของพฤติกรรมหรือกรรมล้วนๆ
แล้วท่านเริ่มจากประเด็นไหนก่อนครับ น่าสนใจว่าใน 20 กว่าข้อนั้น อะไรคือสิ่งแรกที่ท่านหยิบยกขึ้นมา
จุดเริ่มต้นน่าสนใจมากค่ะ ข้อแรกสุดที่ทรงกล่าวถึงคือความโกรธหรือโกธโน และการผูกโกรธหรืออุปนาหี รวมถึงการลบหลู่คุณงามความดีของคนอื่น
โอ้โห หมายความว่าท่านเริ่มจากสิ่งที่อยู่ข้างในสุดเลย คือสภาวะจิตใจ
ใช่ค่ะ เป็นการดึงคำว่าคนถ่อยจากมิติทางสังคมภายนอก คือเรื่องชนชั้น เข้าสู่มิติทางจิตใจอย่างสมบูรณ์เลย
เหมือนเป็นการบอกว่าความเสื่อมทรามทั้งหมดมันมีรากมาจากข้างในนี้เอง เอ๊ะ นี่เป็นการชี้ไปที่ตัวพราหมณ์เองเลยหรือเปล่าครับ เพราะเขากำลังโกรธอยู่พอดี
เป็นไปได้สูงมากค่ะว่า เป็นการชี้ให้เห็นสภาวะของพราหมณ์ในขณะนั้นเลยว่า การกระทำที่เกิดจากความโกรธนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของความเป็นคนถ่อย ไม่ใช่ชาติกำเนิดเลย และจากนั้นคำสอนก็ค่อยๆ ขยายไปสู่การกระทำภายนอกที่จับต้องได้มากขึ้น
ขยายไปในด้านใหม่บ้างครับ
มีหลายข้อที่ทันสมัยอย่างน่าประหลาดใจ โดยเฉพาะเรื่องจริยธรรมทางสังคมและเศรษฐกิจ
อย่างเช่นเรื่องอะไรครับ
อย่างเช่นข้อที่ว่า ผู้กู้หนี้แล้วหนี โดยอ้างว่าไม่ได้เป็นหนี้ ซึ่งสะท้อนว่าพุทธจริยธรรมให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ทางการเงินอย่างมากเลยนะคะ
ฟังดูเหมือนเรื่องความน่าเชื่อถือทางเครดิตในปัจจุบันเลยนะครับ
คล้ายกันมากค่ะ หรืออีกข้อหนึ่งที่กระทบใจมากคือเรื่องการดูแลพ่อแม่
อ๋อ เรื่องนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ ข้อนั้นทรงระบุชัดเจนว่า ผู้มั่งมีแต่ไม่เลี้ยงดูบิดามารดาผู้แก่เฒ่า ที่สำคัญคือการเน้นคำว่ามั่งมี
โอ้โห คำว่ามั่งมีนี่สำคัญมากเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องการไม่ดูแล จะเป็นการตอกย้ำว่ามีศักยภาพที่จะช่วย แต่เลือกที่จะไม่ทำ ซึ่งทำให้การกระทำนั้นมันเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าเลย
ใช่เลยค่ะ เพราะในสังคมสมัยนั้นที่ยังไม่มีรัฐสวัสดิการ ครอบครัวคือตาข่ายความปลอดภัยเพียงหนึ่งเดียว การที่ลูกที่ร่ำรวยทอดทิ้งพ่อแม่ ก็ไม่ต่างอะไรกับการผลักไสให้ไปตายทางอ้อม เป็นการกระทำที่ทำลายโครงสร้างทางสังคมโดยตรงเลยค่ะ
ยิ่งฟังยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับว่า นิยามของพระองค์มันลึกซึ้ง แล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตจริงมากๆ แต่ในบรรดาข้อทั้งหมดเนี่ย มีข้อไหนที่ถือว่าเป็นการท้าทายโลกทัศน์ของพราหมณ์โดยตรงที่สุดไหมครับ
มีอยู่ข้อหนึ่งค่ะ ที่แสดงถึงพระปริชาสามารถทางภาษา และการโต้แย้งอย่างยิ่งเลย คือข้อที่ว่าด้วยการฆ่าสัตว์ พระองค์ใช้คำว่า ผู้เบียดเบียนสัตว์ที่เกิดครั้งเดียวหรือเกิดสองครั้ง
เกิดครั้งเดียวก็น่าจะหมายถึงสัตว์ทั่วไปใช่ไหมครับ แล้วเกิดสองครั้งนี่คืออะไรครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นไคลแม็กซ์คำว่าเกิดสองครั้งหรือทวิชะ เป็นศัพท์เทคนิคที่วรรณะพราหมณ์ใช้เรียกตัวเองโดยเฉพาะเลย
อ้าวเนอะครับ
ค่ะ เขาเชื่อว่าตัวเองเกิดครั้งแรกจากครรภ์มารดา และเกิดครั้งที่สองทางจิตวิญญาณผ่านพิธีสวมสายธุรำซึ่งทำให้พวกเขากลายเป็นผู้ประเสริฐ แตกต่างจากคนวรรณะอื่น
เดี๋ยวสิครับ พอพูดคำว่าเกิดสองครั้งหรือทวิชะ ผมเพิ่งนึกออก นี่มันเป็นคำที่พราหมณ์ใช้เรียกตัวเองด้วยความภาคภูมิใจเลยนี่นา การที่พระพุทธองค์ทรงเอาคำของเขามาใช้ในบริบทของการฆ่าสัตว์แบบนี้ โอ้โห นี่คือการจงใจท้าทายกันซึ่งซึ่งหน้าเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการเสียดสีที่แยบยลและเจ็บแสบมาก เหมือนเป็นการบอกเป็นนัยยะว่า ไม่ว่าจะเป็นนกที่ฟักออกมาจากไข่ หรือจะเป็นพราหมณ์ที่อ้างว่าเกิดสองครั้ง ชีวิตก็มีคุณค่าไม่ต่างกัน
ครับ
และที่สำคัญคือมันพุ่งเป้าไปที่พิธีบูชายัญ ซึ่งเป็นหัวใจของศาสนาพราหมณ์ที่มีการฆ่าสัตว์เป็นเรื่องปกติ พระองค์กำลังบอกว่าการกระทำนั้นแหละที่ทำให้พวกท่านกลายเป็นคนถ่อย โดยใช้คำศัพท์ของพวกเขาเองมาเป็นอาวุธค่ะ
เป็นการใช้วาทศิลป์ที่คมคายจริง ๆ ครับ คือค่อยๆรื้อถอนความเชื่อมั่นของพราหมณ์ไปทีละข้อๆ ด้วยเหตุผลที่เขาปฏิเสธไม่ได้เลย หลังจากที่ท่านไล่มาทีละข้อแบบนี้แล้ว อะไรคือพฤติกรรมที่ท่านจัดเป็นว่าคนถ่อยที่ต่ำช้าที่สุดครับ
จุดที่ต่ำที่สุดหรือเลวร้ายที่สุด คือผู้ที่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์แต่ปฏิญาณตนว่าเป็นพระอรหันต์ค่ะ
การหลอกลวง
ใช่ค่ะ การหลอกลวงเพื่อให้ได้มาซึ่งลาภสักการะ การแอบอ้างคุณวิเศษที่ไม่มีในตน ถือเป็นมหาโจรที่ร้ายแรงกว่าโจรปล้นบ้านเสียอีก
ทำไมถึงร้ายแรงกว่าขนาดนั้นครับ
เพราะเป็นการขโมยสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ นั่นคือศรัทธาของมหาชน และที่สำคัญคือมันทำลายโอกาสในการเข้าถึงธรรมะที่แท้จริงของผู้อื่นทำให้คนหลงทางไปกับของปลอม จึงถือเป็นอาชญากรรมทางจิตวิญญาณที่ร้ายแรงที่สุดในทัศนะของพุทธศาสนาค่ะ
หลังจากทรงอธิบายลักษณะของคนถ่อยด้วยพฤติกรรมทั้งหมดนี้แล้ว ก็มาถึงบทสรุปที่เหมือนเป็นหมัดน็อกปิดท้ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นวรรคทองที่ทรงพลังที่สุดบทหนึ่งในพระพุทธศาสนาเลย พระองค์ตรัสว่า นาจัจจาวัสโลโหติ นาจัจจาโหติพรามโน คัมมุนาวัสโลโหติ คัมมุนาโหติพรามโน
ซึ่งแปลว่าอะไรครับ
แปลว่า บุคคลไม่ได้เป็นคนถ่อยเพราะชาติกำเนิด ไม่ได้เป็นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิด แต่บุคคลเป็นคนถ่อยเพราะการกระทำเป็นพราหมณ์ก็เพราะการกระทำค่ะ
โอ้โห นี่คือการปฏิวัติทางความคิดอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ไม่ใช่แค่การนิยามคนถ่อยใหม่ แต่การยึดคำว่าพราหมณ์ ซึ่งเป็นคำที่สูงที่สุดในสังคม มันนิยามใหม่ด้วย
ถูกต้องค่ะ
บอกว่ามันไม่ใช่สิทธิพิเศษทางสายเลือดอีกต่อไป แต่เป็นสถานะที่ใครๆ ก็ไปถึงได้ด้วยการกระทำอันประเสริฐ
ใช่เลยค่ะ พระองค์ไม่ได้ยกเลิกคำแต่เปลี่ยนความหมายของมันไปเลย ใครก็ตามที่มีความประพฤติบริสุทธิ์ คนนั้นแหละคือพราหมณ์ในความหมายใหม่ และเพื่อตอกย้ำว่าหลักการนี้เป็นไปได้จริง ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรู พระองค์ยังทรงยกตัวอย่างบุคคลในประวัติศาสตร์ขึ้นมาด้วย
อ๋อมีตัวอย่างด้วย
ค่ะ คือเรื่องของมาตังคะบุตรของคนจันทาน ซึ่งเป็นวรรณะที่ต่ำที่สุด
ขนาดนี้ทำไมต่อมาถึงกลายเป็นพระปริตรหรือบทสวดมนต์ป้องกันภัยที่ใช้ในพิธีกรรมต่างๆ ได้ล่ะครับ มันดู ขัดแย้งกันอยู่นะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือกลไกของมันไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ แต่เป็นเรื่องของสัจจะกิริยา หรือพลังที่เกิดจากการประกาศความจริง
พลังแห่งความจริง
ค่ะ เมื่อผู้สวดหรือผู้ฟังระลึกถึงสัจธรรม เรื่องกฎแห่งกรรม และพฤติกรรม 20 กว่าอย่างที่จะนำไปสู่ความเสื่อม มันก็จะเกิดฮิริโอตตัปปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปขึ้นมาในใจ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือการป้องกันภัยไม่ได้มาจากอำนาจลึกลับภายนอก แต่มาจากการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเราเอง การสวดก็เหมือนการทบทวนข้อควรระวังในการใช้ชีวิต
ถูกต้องค่ะ เมื่อเราละเว้นจากความชั่วเหล่านั้นได้ ชีวิตเราก็ปลอดภัยขึ้นเอง เกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุดก็คือการประพฤติดีของเราเอง ซึ่งพลังของพระสูตรนี้ก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ แต่ยังถูกนำมาตีความและใช้เป็นเครื่องมือในยุคสมัยใหม่ด้วย
อย่างในประเทศไทยก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านพุทธทาสภิกขุ ตีความผ่านทฤษฎีภาษาคนภาษาธรรมของท่าน ท่านบอกว่าคนถ่อยในภาษาคน อาจหมายถึงคนวรรณะต่ำ แต่ในภาษาธรรม มันคือสภาวะจิตที่ถูกครอบงำด้วยความเห็นแก่ตัว
ครับ
ไม่ว่าคุณจะรวยหรือมียศถาบรรดาศักดิ์แค่ไหน ถ้าจิตใจเห็นแก่ตัว คุณก็คือคนถ่อยในสังธรรม และท่านมองว่าหลักการของวสลสูตรนี่แหละ คือรากฐานของสังคมประชาธิปไตยที่แท้จริง
แล้วในอินเดียซึ่งเป็นต้นกำเนิดของระบบวรรณะเองล่ะครับ พระสูตรนี้มีความหมายกับพวกเขายังไง
สำหรับอินเดียแล้วพระสูตรนี้มีความหมายอย่างมหาศาลค่ะ โดยเฉพาะกับดร. B.R. เอมเบรเบกา รัฐบุรุษและผู้นำชาวดลิต ซึ่งก็คือกลุ่มคนที่เคยถูกเรียกว่าจันทาน
ครับ ท่านใช้มันอย่างไรครับ
ท่านยกย่องพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ประกาศสิทธิมนุษยชนคนแรกของโลกเลยค่ะ สำหรับชาวพุทธใหม่ในอินเดียหลายล้านคน วสลสูตรจึงเปรียบเสมือนคำประกาศอิสรภาพจากพันธนาการทางชนชั้น ที่กดขี่พวกเขามานานนับพันปี
โห
ลองนึกภาพคนที่ถูกสังคมตีตราว่าต่ำช้ามาทั้งชีวิต แล้ววันหนึ่งได้ไม่ได้ยินคำสอนที่บอกว่า คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่กำเนิด แต่อยู่ที่การกระทำมันคงเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังและปลดปล่อยอย่างที่สุด ซึ่งเนื้อหาก็สอดคล้องโดยตรงกับปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนข้อที่1ที่ว่ามนุษย์ทั้งหลายเกิดมามีอิสระและเสมอภาคกันค่ะ
สุดท้ายแล้ว วสลสูตรก็เป็นเหมือนกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนให้เราเห็นว่า คุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่นามสกุล ชาติพันธุ์ หรือทรัพย์สิน แต่อยู่ที่การกระทำและคุณธรรมที่อยู่ข้างในจิตใจ
และบทสรุปของเรื่องราวต้นฉบับนี้ก็สวยงามมากค่ะ หลังจากอาคิคภารัตวาชพราหมณ์ได้ฟังธรรมทั้งหมดจบลง เขาก็ได้ดวงตาเห็นธรรมละทิ้งทิฏฐิมานะที่เคยยึดมั่นมาตลอดชีวิต แล้วก็ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดไป
เป็นบทพิสูจน์ที่มีชีวิตเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พิสูจน์ว่าแม้แต่ผู้ที่ยึดมั่นในความเชื่อดั้งเดิมอย่างสุดโต่งก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยพลังของเหตุผลและปัญญา
เป็นบทสรุปที่ให้ความหวังจริง ๆ ครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เตือนใจเราว่า อย่าเพิ่งรีบตัดสินใครว่าเป็นคนถ่อย เพียงเพราะเขาแตกต่างจากเรา แต่คงต้องฝากเป็นคำถามให้กลับไปขบคิดกันต่อว่า ในโลกที่ยังเต็มไปด้วยการแบ่งแยกทุกวันนี้ มีพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อยๆอะไรบ้าง ความโกรธในใจ การผูกใจเจ็บ หรือความเห็นแก่ตัวที่เราอาจมองไม่เห็น ที่อาจกำลังทำให้เรากลายเป็นคนถ่อย ในนิยามใหม่นี้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยหรือเปล่า